จบไปแล้วกับอีกหนึ่งเกมใหญ่ใน3เกมที่ติดกันจบด้วย 0-0 กับสายมิตรมองไงบ้างครับ
ก็เป็นปัญหาสุดท้ายจริงๆนะครับในจังหวะสุดท้ายจริงๆมันเป็นความหน้าที่รับผิดชอบของผมที่ต้องไปแก้ไขในการฝึกซ้อมนะครับในเรื่องการจบสกอร์การเข้าทำในจังหวะสุดท้ายด้วยนะครับส่วนเรื่องเกมรับมันดีอยู่แล้วเรา clean sheet ได้ถึง6แมตช์ติดก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วแต่ว่าเกมรุกในการยิงประตูเนี่ยเราต้องไปซ้อมครับ
พูดถึงรูปเกมในค่อนข้างพอใจไหมครับ
ก็พอใจครับในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าทุกคนน้องๆทุกคนก็เล่นตามแท็กติกได้ดีนะครับแล้วก็พยายามเล่นตามที่เราบอกนะครับแล้วก็คือมันอาจจะไม่ได้ประตูแต่ว่าก็ถือว่าน้องๆทำได้ดีในระบบที่เราบอกไว้ครับ
หนึ่งแต้มวันนี้ถือว่าไม่เสียหาย
ก็ถ้าถามจริงๆมันก็ไม่เสียหายแต่เราก็อยากจะจบจ็อบเราให้ได้เร็วที่สุดนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ไปเอาแมตช์หน้าครับผม
พูดถึงแมตช์หน้าก็แมตช์หน้ากับจันทบุรีเป็นบิ๊กแมตช์เลยบอกนะครับนะ
แน่นอนอยู่แล้วครับถ้าถือว่ามันเป็นบิ๊กแมตช์แล้วที่1ที่2มันเจอกันนะครับแต่เราก็ในบ้านอยู่แล้วในบ้านเราต้องเล่นฟุตบอลด้วยความก้าวร้าวแล้วก็แข็งแกร่งอยู่แล้วในบ้านแล้วก็ยิ่งได้แฟนคลับมาเชียร์ด้วยนะครับผมว่าพัทยาดอลฟินยังไงก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งในบ้านอยู่แล้วครับ
วันนี้แฟนบอลมาค่อนข้างหนาตาเลยอยากจะบอกอะไร
ก็ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณตั้งแต่แมตช์แรกเลยยันแมตช์ทุกๆแมตช์เลยที่เขามานะครับส่งเสียงเชียร์คือ support ทีมตลอดนี่คือแฟนคลับตัวจริงนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณแฟนคลับพัทยาทุกๆคนเลยครับ
จบเกม 0-0 เกมนี้เป็นยังไงบ้างครับ
So the score was 0-0. How do you feel about the game?
I think it's a fair result. The game was difficult, as every game in this league. So yeah, we keep moving on.
ก็เขาก็บอกนะครับว่าก็เป็นผลการแข่งขันที่พอรับได้นะครับ ก็เกมเยือนเนี่ยมันยากเสมอนะครับ แต่เราก็ต้องตั้งใจนะครับในการเล่นต่อไป
วันนี้ต้องต่อสู้กับทั้งเกมในสนามแล้วก็อุณหภูมิถึง 36 องศาในประเทศไทยเป็นยังไงบ้าง
So you have to fight all the game, and today temperature was 36 degree. So how you feel about that?
No, I mean, it's the same for both teams. It's about discipline in your head when you play.
ก็เขาบอกนะฟุตบอลนี่เราเล่นที่เดียวกันนะครับ เล่นเหมือนกันหมด ฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าอากาศร้อนแบบนี้ใครจะรักษาวินัยในเกมนั้นมากกว่ากันนะครับ
แต่พูดถึงหนึ่งแต้มนี้สำคัญมากน้อยแค่ไหนครับผม
The point we get today, is it important?
Of course, every point is important. And yeah, we look forward for the next game.
ครับก็ทุกแต้มสำคัญหมดนะครับ เราก็ตั้งเป้านะครับในการที่จะไปเล่นในเกมหน้านะครับ
พูดถึงเกมบิ๊กแมตช์เกมหน้ากับจันทบุรีหน่อยครับเขาพร้อมแค่ไหนครับ
And talk about the big match against Chantaburi. How ready you are?
I cannot wait.
Let's fight them in the home.
ครับเขาก็บอกนะครับว่ารอไม่ไหวแล้วนะครับ อยากจะจัดเต็มในบ้านเรานะครับปลดปล่อยซะหน่อยครับ
สุดท้ายฝากถึงแฟนบอลที่มาเชียร์วันนี้หน่อยแล้วก็ดูถูกทางบ้านด้วย
A message to the fan at home and the fan who come to the stadium.
Come to support us in the next game and we have a surprise for you.
นะครับก็มากันให้เยอะนะครับนัดหน้านะครับ เราจะเซอร์ไพรส์ทุกคนครับ
โอเคครับ